หัวข้อถัดไปนะครับ พูดถึง พลังงานหมุนเวียนนะครับ renewable ที่อยู่ นอก site นะ off site นะครับ ว่าดูยังไงว่ามัน qualify ไหมนะครับ ดูยังไงว่ามันผ่านไม่ผ่านนับได้ไหมนะครับ ในกรณี ส่วนใหญ่นะ most case นะครับ ในกรณีส่วนใหญ่เนี่ย โครงการก็สามารถที่จะไป procure นะครับ ก็คือไปเอานะไปซื้อนะครับ พลังงานหมุนเวียนที่อยู่นอก site เนี่ยมาใช้ได้นะครับ เพื่อให้เขาสามารถ ปฏิบัติ สอดคล้องกับ standard ได้นะครับ นี่เนาะ อันนี้แทรกภาษาอังกฤษนิดนึงเนาะ คำว่า comply เนี่ยใช้กับ preposition with นะไอ้คำว่าสอดคล้องกับอะไรเงี้ยสอดคล้องกับมาตรฐานอย่างเงี้ยก็ใช้คำว่า comply with นะครับ อันนี้ก็ถ้าเขียนจริงก็จะเป็น to be in compliance with อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เขาใช้คำว่า meet compliance with ก็อันนี้ก็เป็น เขาเป็นฝรั่งเขาเขียนคิดว่าถูกแหละนะครับ แล้วก็ไม่งั้นก็ใช้คำว่า comply เลยก็ได้ comply เป็น verb อยู่แล้วนะ comply with standard นะครับ มีอีก มันเป็นชุด 3 คำที่ผมเรียนมาเนาะ ก็จะมีคำว่า comply นะที่แปลว่าสอดคล้องเนี่ยอันนี้ใช้กับ preposition with นะ comply with มีคำว่า conform นะครับ conform to นะครับ conform ใช้คำว่า to แล้วก็มีคำว่า abide by นะครับ สามคำนี้แปลว่าสอดคล้องกับ จุดๆๆทั้งหมดเลยนะครับ comply with conform to abide by นะครับ ไปต่อ ข้อกำหนดว่า พลังงานหมุนเวียนประเภทไหนเนี่ย ที่จะสามารถ ใช้ได้ใน standard นี้เนี่ย แล้วก็ เรียกว่านับได้เท่าไหร่อ่ะเข้าใจว่านะ how much of the compliance can be met ก็คือ เอาใหม่นะประเภทของพลังงานหมุนเวียนอันไหนที่เอามาพิจารณาได้นะครับแล้วก็ นับได้เท่าไหร่ด้วยนะ แปลว่าไม่ได้เอามานับได้ทั้งหมดนะแปลว่ามันอาจจะมีอั้นอยู่ว่า ถ้าเกิดเป็น renewable energy ที่มาจากนอก site เนี่ย มันนับได้สูงสุด กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเราอ่านต่อก่อนนะเนี่ยเท่าไหร่นะที่ เรียกว่าตามข้อกำหนดนะ obligation เนี่ยสามารถ นับได้นะ พลังงานนอก site เนี่ยสามารถเอามานับได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ อัตรานะครับ ในการที่ไปซื้อพลังงานมาจากนอก site เนี่ย Rate ในที่นี้ไม่แน่ใจว่าหมายถึง อัตราการใช้พลังงาน renewable จากนอก site หรือว่า rate ตัวนี้หมายถึง ค่าพลังงานหรือเปล่าหมายถึงราคามันนะหรือเปล่านะเดี๋ยวอ่านต่อนะ นะ เนี่ยที่ว่าซื้อมาเนี่ยนะก็เรียกว่า rate ของ พลังงานนอก site ที่ซื้อมาเนี่ยนะก็จะอยู่บนพื้นฐานของประเภทของมัน แล้วก็ อายุของมันเนาะ ซึ่งก็จะต้อง discount นะต้องลดลงนะ สัมพันธ์กับ การผลิตพลังงานเอง on site นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็ถูก รวบรวมอยู่ใน หัวข้อที่ 8 นะ section 8 นะ ของ standard เพราะว่าเขาดูเหมือนกันนะพลังงานที่อยู่นอก site เนี่ยเขาดูประเภทเหมือนกันว่าพลังงานประเภทไหนที่นับได้ ดูจำนวนเหมือนกันว่านับได้เท่าไหร่เท่าไหร่นะนี่เดี๋ยวต้องไปดูเงื่อนไขใน standard แล้วก็ rate ที่ไม่แน่ใจว่าเป็นอัตราหรือว่าเป็นราคาค่าพลังงานที่ซื้อมานะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับชนิดของมัน แล้วก็ขึ้นอยู่กับอายุด้วย นะซึ่งจะต้องลดลงสัมพันธ์กับ การผลิตพลังงานที่ใช้งานเองด้วยนะซึ่งอันนี้ต้องไปดูใน section 8 ของ standard ใน section นั้นเนี่ยก็จะ กำหนดด้วยว่า จะต้องมีการรับรองพลังงานหมุนเวียนด้วยนะ renewable energy certificate นะครับ ต้องมีพลังงานหมุนเวียนที่ซื้อมาใช้เนี่ยต้องมีการรับรองด้วยนะ สัมพันธ์กับพลังงานสะอาดที่ใช้นะครับ ตอนที่ เดี๋ยวนะ ต้องได้รับการรับรองด้วยนะครับ แล้วก็เกี่ยวข้องกับ associated with ที่คือเกี่ยวข้องกับพลังงานสะอาด ที่ใช้นะครับ เพื่อที่จะนับว่าสอดคล้องกับ standard หรือไม่เนี่ย บอกว่ามันมีการ retire ด้วยมีการหมดอายุด้วยเหรอ แป๊บหนึ่งนะ ขอนึกก่อนนะ ใน section นั้นก็ยังกำหนดด้วยว่า ใบรับรองพลังงานหมุนเวียนทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับ พลังงานที่ใช้เพื่อที่จะพิจารณาว่าสอดคล้องกับ standard หรือไม่เนี่ย ไอ certificate พวกนั้นอ่ะมันจะต้อง retire ด้วยนะ แปลว่ามีใบรับรอง ว่าพลังงานหมุนเวียนที่ซื้อจากนอกไซต์มาเนี่ยใช้งานได้ตอนที่เรามาพิจารณาว่าสอดคล้องกับ228หรือไม่ แล้วพอเรานับมันแล้วเนี่ยใบรับรองนี้ก็จะต้องถือว่าหมดอายุไปเลย แปลว่าแบบนับได้ครั้งเดียวอ่ะไม่ใช่แบบ นับได้ตลอดไปอะไรเงี้ยก็ต้องรับรองกันเป็นครั้งครั้งเป็นปีๆอะไรเป็นช่วงเวลามั้งเนาะ เดาอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวถึงเวลาก็ต้องไปหาคำตอบตอนที่ไปอ่าน standard จริงๆเนาะ มีข้อจำกัดเหมือนกันนะครับมี limit เหมือนกันนะครับ ว่าการผลิตพลังงานไฟฟ้านอกไซต์งานเนี่ย มันจะต้องตั้งอยู่ในที่ตั้งที่มันสัมพันธ์กับโครงการด้วยนะคือตัวอาคารของเราด้วยนะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าจะไปซื้อมาจากที่ไกลๆอะไรเงี้ยอาจจะต้องมีการจำกัดบริเวณกันว่า เราจะต้องซื้อไฟฟ้าซื้อพลังงานนอกไซต์เนี่ยในบริเวณที่กำหนดด้วยเช่นอาจจะแบบห่างจาก อาคารเราอยู่ในรัศมีกี่กิโลอะไรแบบนี้มั้งเนาะ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับการใช้งานพลังงานหมุนเวียนที่อยู่นอกไซต์งานเนี่ยการไปซื้อมาเนี่ยนะก็ไปดูใน Appendix B นะ ของ Standard ต่อได้นะเพื่อขยายความนะครับ ขออนุญาตกลับมาตรงนี้อีกนิดนึงนะกลับมาประโยคตรงนี้ว่ามันต้องซื้อไฟจากไหนนี่คืออย่างนี้ ของอเมริกาเนี่ย เขาซื้อไฟเข้ามาเนี่ยเอาเรียกว่าสายส่งที่วิ่งเข้าตึกเราเนี่ย เขาสามารถเลือกได้ครับว่าไฟที่ซื้อเข้ามา ซื้อจากบริษัทไหน นะ ให้เป็นสายส่งชุดเดียวกันนี่แหละแต่ว่าไฟฟ้าที่วิ่ง เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะซื้อไฟฟ้าอันนั้นจากบริษัทไหนเราเลือกได้ บ้านเราไม่ชินใช่ไหมบ้านเรามันมีคนขายไฟอยู่แค่ การไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าภูมิภาคใช่ไหม แล้วก็มีผู้ขายไฟเอกชนอีกไม่กี่รายเอง แต่ของอเมริกานี่มีเป็นพันเลยครับมีเป็นพันเป็นหมื่นรายเลย เนาะแล้วก็ขายไฟเนี่ยส่งเข้าระบบสายส่งเดียวกันนี่แหละส่วนผู้ใช้เนี่ยสามารถเลือกได้ว่าไอ้ไฟฟ้าที่เขา เอาเข้าอาคารเขาเนี่ยเขาจะจ่ายไฟเขาจะจ่ายเงินให้กับบริษัทไหน นะ แล้วเดี๋ยวระบบมันไปคิดเงินของมันเองนะครับ <coughs> พูดเรื่องนี้แล้วมันบ่นน่ะคือเหมือนอย่างเวลาเรา ขึ้นรถขนส่งมวลชนอย่างเงี้ย เราไม่ว่าจะซื้อไม่ว่าจะขึ้น รถของ BTS หรือรถของ MRT อะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าขึ้นรถเมล์ที่แบบสมมติ ขึ้นไปทางเหนือของเมืองอย่างเงี้ยคุณจะเปลี่ยนกี่สายมันก็ใช้ตั๋วเดียวกันแต่เปลี่ยนไปเรื่อยๆได้อย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวบริษัทเขาไปเคลียร์กันเองครับ ของเราไม่ใช่ใช่ไหมบ้านเราเนี่ย ลงเข้า MRT เสร็จปุ๊บพอออกมาก็แล้วจะไปเข้า BTS เราก็ต้อง เสียเงิน2ทีอ่ะต้องจ่ายตั๋วสองใบอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ ไม่สะดวกสำหรับผู้บริโภคอ่ะระบบเขาไม่ยินดีที่จะไปเคลียร์กันเองอ่ะนึกออกไหมในขณะที่ประเทศที่เจริญแล้วอ่ะเขาให้ผู้บริโภคสะดวกสุดแล้วหลังบ้านนะบริษัทต่างๆเขาไปเคลียร์กันเองนะครับเล่าให้ฟังแบบนี้ก็จะได้นึกภาพออกว่าอีตรงนี้มันคืออะไรเนาะ คือเราอยู่ที่ไซต์งานของเราโปรเจกต์เราเนี่ยอาคารเราเนี่ยอยู่ที่ตั้งหนึ่งแต่เราสามารถซื้อไฟจาก บริษัทที่อยู่ไกลๆได้อะนึกออกไหมอันนี้เขาก็เลยพูดว่ามันมีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันนะ ว่าไฟที่ซื้อจากนอกไซต์อ่ะ อยู่ตรงไหนเมื่อเทียบกับอาคารเราไปซื้อที่ไกลๆมากๆบางทีมันอาจจะมาไม่คุ้มกับไอ้เรื่อง loss ในสายส่งอะไรอย่างเงี้ยผมไม่แน่ใจว่าเขาคิดเรื่องพวกนี้เปล่าแต่ว่า เขาจำกัดบริเวณครับ นะถ้าในแง่นี้นะถ้าจะพิจารณาว่า renewable energy ที่ซื้อมาเนี่ย ทำให้ตึกเราสอดคล้องกับ228หรือไม่เนี่ยเขาจำกัดเหมือนกันว่า ต้องซื้อ ไฟมาจากโรงงานผลิตที่อยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ